ครับน้องหลี่หมิงมาที่สวนราชพฤกษ์เอราวัณนะครับ นี่นะครับ สามารถมาเดินนะครับ มาเดินได้นะครับ มีสระน้ำตรงนี้เขาบอกเลยว่าห้ามนำสัตว์เลี้ยงมานะครับนครปฐมเราเนี่ยรู้สึกจะที่เขานิยมไปก็คือเป็นเขาเรียกว่าประปานครนะครับสวนประปานครนะครับแล้วก็ถือว่าคนนครปฐมจะรู้จักนะครับ แต่ปัจจุบันนะครับมีตรงสวนเอราวัณนะครับสวนราชพฤกษ์นี่อีกที่หนึ่งนะครับ ซึ่งเย็นๆท่านสามารถมาเดินออกกำลังกายได้นะครับนี่ตึกสวยไหมน้องหมิง
สวย
ตึกสวยเนาะโอเคโอ้มีหมู่บ้านจัดสรรขึ้นตั้งเยอะเลยนะครับ สามารถเดินมาเดินออกกำลังกายนะครับ น้องหมิงมาทางนี้ครับ ได้นะครับหาไปร่มรื่นแล้วก็มีการปลูกต้นไม้นะครับน้องหมิงเดินกับพ่อนิดนึงเดี๋ยวเราไปริมน้ำนั่นก็กลับแล้วครับนะครับฮะสามารถพักผ่อนหย่อนใจได้นะครับ เป็นสถานที่ออกกำลังกายนะครับ ก็กำลังตกแต่งนะครับ เป็นชื่อว่าสวนราชพฤกษ์นะครับ อยู่เลยอบจนครปฐมมานิดหนึ่งครับ สวนราชพฤกษ์นครปฐมนะครับ ห้ามนำสัตว์เลี้ยง สุนัขหมาแมวนะครับ เข้ามาในพื้นที่นะครับบางทีครับน่าดูนะครับ นี่คือสวนราชพฤกษ์เอราวัณนะครับ อยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้านของเราเลยนะครับ อยู่ใกล้ๆกับอบจนครปฐมอยู่ใกล้ๆกับอบตนะครับอยู่ใกล้ๆกับอบจนครปฐมนะครับ นี่น้องหมิงยืนตรงนี้ครับหันหน้ามาทางพ่อครับนี่ครับหล่อๆครับมองมาทางนี้ มองหน้ามาทางพ่อโอเคนะครับสวนราชพฤกษ์มาทางนี้ครับนิดหนึ่งเราไปดูริมน้ำร้อนเร็วริมน้ำสวยไหมสวยเนาะนี่ต้นอะไรเนี่ย ดอกสีม่วงสวยด้วย เออ
ต้องกินแล้ว
ไหนอ๋อป้ายห้ามเลี้ยงหมา
แต่ว่าห้ามเลี้ยงแมว
ห้ามเลี้ยงแมวด้วยเหรอตึกสวยจังเลยเนาะนี่ประเทศไทยนะครับเขาสร้างสวนนะครับโอ้ดอกสวยจริงๆนั้นดอกอะไรเป็นดอกคูณหรือดอกอะไรนั่นน่ะเดี๋ยวไปดูสวยสวยจังเลย สวนราชพฤกษ์เอราวัณนะครับตอนเย็นก็จะมีท่านๆมาเดินออกกำลังกายกันนะครับ มาเดินวิ่งมาเดินดูนะครับนี่ก่อนนี้ก็เคยน้องหมิงเล็กๆก็เคยพาน้องหมิงมาอู้ตึกสวยมากเลยนะครับเราเดินนะเดินรอบหนึ่งเนาะรอบหนึ่งโอ้ตึกสวยมากเลยครับ สวน ราชพฤกษ์นะครับโอ้ เป็นไม้อะไรบ้างเนี่ยไม้คูนไม้อะไรบ้างเนี่ย ห้ามลงในสระน้ำนะครับเขียนป้ายปิดประกาศไว้เลยนะครับ ห้ามลงในสระน้ำนะครับ เดินดูนะครับ ประเทศไทยเนี่ยมีสวนสุขภาพมีสวนหย่อมนะครับ โอ้ ลงรื่นไม่ได้มาตรงนี้นานเลยกับน้องหมิงเนาะเขาตั้งแต่โควิด แต่โควิดก็ไม่ได้มาเลย
ใช่
วันนี้น้องหมิงโตแล้วพาน้องหมิงมาเดินชมพอดีขับรถผ่านเนาะ ขอบคุณมากเลยครับที่ทำสวนดีๆให้ขอบคุณเจ้าของพื้นที่นะครับที่ทำสวนดีๆให้กับ คนนครปฐมนะครับโดยเฉพาะคนแถวนี้นะครับคนหนองขาหยั่งบางแขมนะครับ ได้มีสวนสุขภาพไว้เดิน ออกกำลังกายในตอนเย็นตอนเช้าหรือตอนเย็นนะครับ ที่เรามานี่ก็คือโอ้โหตอนใกล้ๆจะเที่ยงแล้วเนี่ย นะครับ ร้อนนิดหนึ่งนะโอ้โหวิวสวยเนาะต้นไม้สวยมากขอบคุณมากเลยครับเจ้าของพื้นที่ครับ ทำสวนดีๆให้กับคนนครปฐมนะครับ
ก็อย่าลืมต่อไปนะ
น้องมิง จากเดิมจะไปเมืองกาญ M81 นะ ถนนเมืองกาญปรากฏว่าเขาปิด 3 ทุ่มเมื่อคืนวันอาทิตย์ไปแล้ว วันนี้ถึงเป็นวันหยุดแต่ก็ไปใช้ไม่ได้ก็เลยไม่ได้ไป
พ่อ เราจะไปตรงนู้นแล้วนะ
ใช่ก็เลยมาตรงนี้แทน นะครับก่อนกลับบ้านเนาะน้องหมิงเนาะ น้องหมิงชอบไหมครับ
เพราะตอนนี้เราไกลรู้นะ
ไกลก็เดินนอนดูถนนรอบทิศออกกำลังกายดูเขาไม่เดินมานานลดไขมันเห็นนกไหมเห็นนกบินไหมกินนั่นน่ะ
เห็นเห็น
มีนกนกเนี่ยดูนกน่ารักน่าชัง นะครับ
เห็นมาตั้งนาดิ
ประเทศไทยยามนี้ก็
ตอนที่อยู่ในรถน่ะก็ยังเห็นรถ
เป็น
ก็เห็นรถอยู่
บรรยากาศ วันมงคลนะครับหลังจาก วันเฉลิมพระชนม์ของรัชกาลที่10เมื่อวานนะครับ
มีรถขี้เนี่ย
ครับ
รถขี้ตรงเนี้ย
ก็ ประเทศไทยก็ก่อนหน้านี้ก็อบอวลไปด้วยบรรยากาศการเมืองนะครับผมการเมืองก็ไม่มีมิตรไม่มีศัตรูมีแต่ผลประโยชน์ร่วมกันนะครับ
สีขาวๆอะ
ก็ ล่าสุดก็ มีเรื่องของปลาหมอคางดำเข้ามานะครับอ๋อเป็นพื้นที่ส่วนบุคคล ห้ามนำสัตว์เลี้ยง เดินชมได้ไหมเนี่ย ส่วนบุคคล เดินเลาะได้เนาะ ห้ามนำสัตว์เลี้ยงมา เข้ามาในพื้นที่
เสียงลมลม ว่าทำไมมีอะไรเยอะจังเลย พ่อ
ประมาณกี่กิโลเนี่ย1 กิโลได้มั้ง กิโลครึ่ง เดินออกกำลังกายก็พอเหมาะเลย โอ้เนี่ยเขาสร้างเมื่อไหร่เนี่ยก็ขับรถอยู่แถวนี้บ่อย ด้านในเนี่ยแต่ว่ามองไม่เห็น
พ่อ
ครับ
เราจะเดินวนไป
น้ำสวย
ไปตรงพ่อเราจะเดินไปตรงนู้นเราก็มาตรงนี้ใช่ไหม
โอ้สวยจริงๆนี่ไงโอ้ตึกสวยมากสวยมากมากเลยในกล้องเนี้ย
ไม่เตะตาพ่อไม่เตะตาแล้ว
ตึกสวย ใช่
ว่าไปกี้พ่อลืมสามารถมองเน็ตไม่ได้ พ่อ
ข้างหน้าเขาเขียนอะไร
พ่อ
อันนี้คืออะไรเนี่ยอันนี้คืออะไรที่เขาใส่ถุงไว้เนี่ยหญ้า
พ่อ
ครับ
แล้วเขาบอกในน้ำสามารถมองเน็ตไม่ได้ พ่อ
เขาตัดหญ้าแล้วใส่ถุงไว้ครับ
พ่อ พ่อไม่สามารถมองท้องฟ้าไม่ได้
เขาเขียนว่าเป็นที่ส่วนบุคคล
พ่อ พ่อเขาบอกไหมมองท้องฟ้าไม่ได้นะ เพราะว่าอะไรพ่อรู้ไหม ตามโดเนนะมีแสบตา
มันลึกลึกลึกใช่ลึกน้ำนิ่งด้วย
เพราะมันลึก
เขาต้องขุดลึกปลาต้องเยอะมากๆเลยเนี่ย
ใช่
เขาก็ต้องนำพันธุ์ปลามาปล่อย
ปลา
มันจะมีปลาหมอคางดำไหมเนี่ย
ปลา ปลา พ่อ
ครับ
เขาบอกเลยนะปลาที่เขาอะ ที่ปล่อยอะ
โอ้ว่าทำไมมันลมพอมีสระมันมีน้ำมันก็มีลมเนาะ
100,000 ล้านเลย พ่อ
ครับ
ที่เขาใส่ปลาน่ะ
สวยมากเลยอะตึกสวยมากๆครับ
พ่อ เขาใส่ปลาเท่าไหร่รู้ไหม
ครับ
100,000 ล้านเลย
ครับ
100,000 ล้านเลยนะ
ใช่ครับ
ได้ยินไหม
ใช่ครับ
เยอะมากเลย
สวยมากเลย
พ่อบอกว่า พ่อนี่บอกว่าปลาน่ะที่เขาปล่อยมี100,000 ล้านเลย
ครับ
เป็นล้านเลย
เป็นล้านเลยเลยครับ
หนึ่งมีคำว่า100,000มีคำว่าแสนล้านด้วย
ครับ
100,000 ล้านเลย
ครับดูท้องฟ้าสิ จะมีฝนฝนจะตกเดินเร็วอีกนิดนึงงั้นเดี๋ยวฝนตกแล้ววิ่งไม่ถึงรถ
พ่อ
เปียก
พ่อรู้ว่าอันนี้
ไม่มีใครเดินเลยอ่ะ
หรือว่า พ่อหรือว่า
เป็นหญ้าที่เขาตัดไว้ลูกเราใส่ถุงเราเก็บทิ้ง ขอบคุณเจ้าของสถานที่มากๆเลยครับที่ทำสถานที่ให้สวยๆกับคนนครปฐม
อันนี้เป็นหญ้า เป็นหญ้า
ก่อนโควิดเราเคยมาเดินเนาะตอนน้องลีหมิงยังเล็กนี่4 ปี
พ่อ
ตอนนั้นน้องหมิงขวบกว่าเอง
พ่อ
หมิงต้องอุ้มเลยตอนนั้น ต้นอะไรอย่างเงี้ย ต้นคูนหรือว่าต้นอะไรสีชมพูสวยมาก
ต้นมะ อ๋อต้นเสือบัว
สาบเสือสาบเสือต้นอะไรเสือเสืออะไรเงี้ย ทางเหนือนะครับ
ต้นเสือดาน
จริงๆกล้องอันนี้มันสามารถเช็คภาพได้นะว่าเป็นต้นอะไร เนี่ยดอกสีชมพูสวยมากเดี๋ยวนะขอถ่ายใกล้ๆ
ต้น
นี่
ต้นเสือสีชมพูไง
ใช่
เนี่ยพ่อรู้จักเหรอ
นี่ ตอนเย็นเขาคนมีคนออกกำลังกายแล้วคนจะมาชมกัน เขาห้ามลงสระ ก่อนได้รับอนุญาตด้วยนะน้ำมันลึกลงแล้ว ตกน้ำตาย ตกน้ำตายก็จะเป็นสระที่น่ากลัวไป
ไปเร็วๆไปเร็วๆ
ตึกสวยมากครับ โอเคขอบคุณครับขอบคุณท่านเจ้าของสวนราชพฤกษ์และเอราวัณนะครับ
พ่อ
เจ้าของสวนราชพฤกษ์เอราวัณน้องหลี่หมิงผ่านมาหลังจากไม่ได้มาที่นี่4 ปีตอนน้องหลี่หมิงแวะมาเนี่ยขวบกว่า
เดิน
พอดีวันนี้ขับรถผ่านมาตรงนี้ก็เลยขออนุญาตแวะมาเยี่ยมเยียน ก็ไม่มีใครเดินอยู่เลยครับ น่าจะเป็นตอนเย็นที่เข้ามาวิ่งออกกำลังกายกัน ต้นไม้สวยมากตอนน้องหมิงหลี่หมิง4 ขวบกว่าเนี่ยต้นไม้พวกนี้ยังล้นอยู่เลยครับยังไม่มีใบเลยตอนที่มาตอนนั้น แต่ตอนนี้มีใบสวยหมดแล้ว ขอบคุณท่านเจ้าของนะครับท่านผู้ดูแล สวนราชพฤกษ์เอราวัณนะครับ เป็นสวนที่สวยงามของ จังหวัดนครปฐมอีกที่หนึ่งนะครับขอบคุณมากที่ให้คนนครปฐมมีที่พักผ่อนหย่อนใจแล้วก็สามารถมาวิ่งออกกำลังกายในช่วงยามเย็นขอบคุณมากๆครับสวนราชพฤกษ์เอราวัณนครปฐมครับ นะครับขอบพระคุณมากครับน้องหลี่หมิง ได้มีโอกาสมา เยี่ยมเยียนอีกครั้งหนึ่งหลังจากเคยมาเมื่อตอนขวบกว่าตอนนี้น้องหลี่หมิง เป็นหนุ่มแล้ว5 ขวบกว่าแล้วครับ ขอปิดท้ายนะครับกันด้วย วันนี้ soft ๆเบาๆนะครับช่องน้องหลี่หมิว Channel นะครับกับดอกไม้สวยๆจากสวนราชพฤกษ์เอราวัณนครปฐมนะครับ
ไป
ขออนุญาตนะครับน้องหลี่หมิงขออนุญาตถ่ายทำนะครับ
ไป ฮะ
หลังจากที่เคยมาเดินตอนอายุขวบกว่าแล้วตอนนี้น้องหลี่หมิง5 ขวบกว่านะครับขอบคุณวิวสวยๆจากสวนราชพฤกษ์เอราวัณนะครับจะเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของ คนนครปฐมอีกครั้งอีกที่หนึ่งนะครับเลย ที่ตั้งก็อยู่เลย สำนักงานอาคารอบจ.นครปฐมนะครับ มาอีกสัก500 เมตรเท่านั้นเองไม่ไกลนะครับ โดยภูมิทัศน์อันสวยงามด้วยตึกอันสวยงามนะครับของสวนราชพฤกษ์เอราวัณนครปฐมนะครับสวัสดีครับ นะครับก็ขอให้ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องน้องหลี่หมิง Channel นะครับนี่เจ้าของช่องเดินนี่นะครับ ส่วนคุณพ่อเป็นโปรดิวเซอร์ให้กับน้องหลี่หมิงนะครับเป็นมือสมัครเล่นนะครับก็ ว่างๆตามภาษาคนสูงอายุนะครับทำ นะครับ ก็จะได้ไม่เป็นโรคเครียดไม่วิตกกังวลนะฮะมีงานอะไรให้ทำในยามชรานะครับ น้องหลี่หมิง Channel นะครับนี่เจ้าของช่องบ๊ายบายครับน้องหลี่หมิงสวัสดีครับ